มาค่ะเพื่อนๆส้มตำปลาร้าค่ะ papaya ป๊อกป๊อก Papaya salad. Today I add pickle fish นะคะ ก็คือจะเห็นว่านี่ this one pickle fish นะก็คือปลาร้าทำเองนะคะเพื่อนแซ่บหอมมากเลยค่ะ โอเค มากินกันค่ะเพื่อนส่วนนะคะ Come and eat with me, everyone. ตลก I invite everyone to eat with me. Okay, this is, look, this is Thai style when we call people like come and eat with us like this, okay, because we are friendly. อือฮึก็คือประมาณนี้ เรียกมากินนะคะ ส้มตำโอ้ยเพื่อนๆแซ่บมากเลยค่ะ เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ หอมมะนาวมากเลยค่ะเพื่อนแซ่บได้ นี่ก็คือ no ข้าวค่ะ no rice ก็คืออันนี้ this is my dinner ค่ะ everyone. โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อน เบื้องหลังนะคะ มีปูอัดเป็นหนึ่งแพ็คค่ะ โอเค อันนี้เบื้องหน้าค่ะ โอเคมะละกอเหี่ยวไปนิดแต่ว่าเหลือลูกสุดท้ายค่ะเพื่อนดีที่ได้มานะคะ โอเค ถ้าไม่งั้นไม่ได้กินค่ะ โอเค อันนี้เป็นร้านประจำมาค่ะเนี่ย ก็เลยได้มะละกอมา หัวโคลบี้ก็มีแต่ว่าก็กินแล้วกุเนี่ยกินแล้วแบบว่ากลัวเป็นแบบคือกินบ่อยแล้วมันเถอะ ก็เลยเอาหัวpapaya มา โอเค papaya ป๊อกป๊อก papaya สลัดค่ะว่าง